ครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องเหรียญกระสาบกันบ้างนะครับผม ในกรณีที่หลายๆบุคคลนะไม่มีที่ขายกันนะครับก็ลองเข้าไปดูเพจนี้ฮะก็ขอบคุณมากนะฮะเพจรับซื้อเหรียญรัชกาลที่9ให้ราคาสูงนะครับก็มี หลายๆอย่างฮะให้เราดูฮะก็เปิดการรับซื้อโดยการโพสต์รูปภาพแบบนี้นะครับผมก็ได้ไปตัดภาพมาขอบคุณเป็นอย่างมากกับรูปภาพสวยๆนะครับก็ได้ไปตัดภาพมาก็มีการประกาศรับซื้ออย่างเป็นทางการนะครับผม ก็มีการอ้างอิงด้วยราคาฮะที่สมมาพาควรนะฮะก็ได้รับซื้อจริงนะก็มีเห็นมีการโพสต์ว่าฮะรับซื้อแล้วก็มีการถ่ายรูปนะฮะโพสต์กันไปนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้ฮะ กรณีเรื่องราคาเหรียญต่างๆก็มีออกมาชี้แจงกันหลายๆคนก็ให้ราคาที่ไม่เท่ากันนะบางคนก็บอกว่าผมก็มีทำไมเขาไม่รับซื้อนี่ก็เป็นคำถามที่ดีนะแต่ทุกวันนี้ผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะ หลายๆคนก็บอกมีก็ไปสอบถามตามสถานที่ต่างๆตามร้านเองหรือไม่ก็ตามเพจตาม Facebook ตามสถานที่ที่เขาให้สอบถามแล้วก็ โดนว่าโดนด่ากันมาคือเราไม่ศึกษากันนะครับผมนะฮะ เรื่องพวกนี้มันก็เล่นกันยากนะครับเพื่อนครับก็เอาเป็นว่ามา รู้จักกับเหรียญที่เขาประกาศรับซื้อดีกว่านะครับบางเหรียญก็อาจจะหาไม่ยากเท่าไหร่บางเหรียญก็ยังพอหากันได้อยู่ฮะ ส่วนเหรียญที่หายากๆนั้นก็เราก็คงหากันไม่ได้หรอกครับผมนะฮะบางเหรียญนะสร้างมากี่เหรียญ หลายๆคนยังให้คำตอบไม่ได้เลยบางคนก็บอกมาไม่เท่ากันก็ไม่รู้จะเชื่อใครดี ผมว่าเรามาเล่นกับเหรียญที่เรามีดีกว่านะครับผมนะฮะหลายๆเหรียญนั้นก็ราคาไม่สูงมากนะก็มีการประกาศรับซื้ออย่างเป็นทางการนะอย่างแบบนี้นะครับผมอยาก ทางเพจรับซื้อเหรียญร9ให้ราคาสูงนี่แนะนำให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูกันได้นะฮะไม่แน่อาจจะมีตรงตามที่เรามีก็ได้ฮะถึงราคาจะไม่สูงมาก100 บาท500 บาทเนี่ยก็พอซื้อขายกันได้นะครับ กรณีที่ชี้แจงกันไม่ได้หลายๆเหรียญน่ะที่ อย่างเหรียญ10 บาทนะเหรียญ10 บาทปี 2533 ก็ มีการพูดถึงกันมากนะราคาหลักแสนบ้างแหละหลักครึ่งล้านบ้างแหละมีการเปลี่ยนมือ ทุกวันนี้ที่ออกมามีตัวตนก็เห็นมีอยู่คนเดียวคุณอนบแก้วปทุมทิพย์นะที่มีกระแสออกมา มีเป็นผู้ครอบครองเหรียญ10 บาทปี 33นะ หลังจากนั้นก็มีกระแสออกมาว่ามีการเปลี่ยนมือมีการซื้อขายกันครึ่งล้านบ้างแหละ ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครนะก็เห็นมีคนเดียว เหรียญ10 บาทนี่เป็นประเด็นมากๆเลยเหรียญ10 บาทปี 33 ที่ผมพูดมาเนี่ยคือ มันไม่มีใครให้คำตอบมาได้ขนาด ทางสมาคมเองก็ยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับจุดนี้ไม่ได้เลยครับ อย่างทางกระทรวงการคลังนะฮะกรมการคลังเองก็ มาให้คำตอบมาให้ข้อมูลไม่ได้ว่าผลิตมากี่เหรียญกันแน่ฮะ แต่จะมีข่าวลอยๆว่าผลิตมา100 เหรียญนะฮะ มาในงานประชุมนะฮะที่ต่างประเทศ มี100 เหรียญเพื่อให้แจกจ่ายกับคนที่ร่วมงาน มีหลงเหลือมาประเทศไทย 30-40 เหรียญแต่ก็ยังไม่เห็นมีก็เห็นยังมีอยู่เหรียญเดียวเนี่ยนะ ก็เห็นมีอยู่เหรียญเดียวก็มีคนมาประกาศรับซื้อในราคา100,000 บาท แกก็ไม่ขาย แกก็อยากได้ราคาสูงกว่านั้นเมื่อแกก็บอกว่าซื้อมา100,000แล้วก็ไม่รู้เป็นความจริงหรือยังไรก็ตามนะ แต่ก็ไม่เห็นด้วยอะเพราะว่าไม่มีข้อมูลที่แน่จริงแน่ชัดนะก็พยายามปล่อยข้อมูลออกไปฮะแต่พอมีผู้ให้ความรู้แต่ไม่รู้รู้จริงหรือว่ารู้ปลอมก็มาให้ความรู้ว่าเหรียญนั้นมีเท่านั้นเท่านี้จริงๆแล้วมันมีกี่เหรียญกันแน่นี่คือคำถามที่ดีแล้วก็ไม่มีใครให้คำตอบผมได้ เป็นคำถามที่เพื่อนๆสงสัยกันมากอะใครที่รู้จริงนะครับผมนะฮะก็แนะนำมาแชร์ต่อๆกันให้เพื่อนๆรับชมรับฟังรับรู้กันแล้วกันนะครับผมนะฮะก็ถือเป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะสำหรับเหรียญ10 บาทที่บอกว่าราคาเป็นแสนกันนะครับ ขอต่ออีกนิดนึงครับผมในกรณีที่บอกว่าผลิตมาเพื่อเพียงแค่ให้มันครบทุกปีนะ แล้วทำไมผลิตมาแค่100 เหรียญนะทำไมไม่ผลิตมาเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนทำไมผลิตมาเพื่อแจกจ่ายคนที่ไปงานเท่านั้นนะมันก็เป็นเรื่องแปลก แล้ว100 เหรียญที่ว่านะมันอยู่ที่ใครบ้างนะจริงๆเราน่าจะเช็คได้นะกับ100 เหรียญที่ว่านะ ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ก็เป็น กระแสที่ ไม่รู้จะพูดยังไงก็เป็นกระแสที่ ไม่มีคำตอบนะครับ ก็เอาเป็นว่าแนะนำให้เพื่อนๆมาสะสมเหรียญที่มันหาไม่ยากเท่าไหร่นะพอมีราคาที่พอจะซื้อขายกันได้ราคาไม่สูงมากนะจะได้ไม่ต้องโดนหลอกกันนะครับก็แนะนำนะฮะ แนะนำเพจนะฮะรับซื้อเหรียญรัชกาลที่ 9 ให้ราคาสูงเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญนะฮะมีการประกาศรับซื้อ ก็ลองเข้าไปดูได้ซึ่งทางเพจก็ประกาศรับซื้อเองนะครับผมนะฮะก็ลองเข้าไปดูได้นะผมก็เห็น ว่าเขารับซื้อจริงนะฮะซื้อเสร็จแล้วเขาก็มาถ่ายรูปโชว์ฮะ และที่สำคัญก็คือเขารับซื้อเท่าไหร่เขาก็โพสต์นะฮะโพสต์ราคาไว้ฮะอาจจะมีตำหนิติกันบ้างเรื่องการชำรุดนะฮะเหรียญไม่สวยก็จะมีกันบ้างราคาก็ลดไปตาม step นะครับก็อันนี้ก็ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆนะครับผมนะฮะ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญนี้แหละครับผมนะฮะก็ทางเพจก็บอกว่าเปิดการรับซื้อฮะเหรียญ25 ตังค์และเหรียญ50 ตังค์ฮะ รุ่นช้างรัชกาลที่7นะฮะ50 สตางค์ก็ให้ราคาไว้ที่300ถึง 1,000 บาทนะฮะส่วน25 ตังค์ก็ให้ราคาที่100 บาทถึง500 บาทเท่านั้นนะ ก็ถ้าเกิดมาขายแพ็คคู่อะฮะก็จะรับซื้อคู่ละ 1,000 บาทถึง 2,000 บาทนะฮะตามความสวยงามของเหรียญนะฮะ ใครมีแล้วก็อยากขายก็ทักแชทมาได้ฮะเพื่อนๆคนไหนมีนะก็รับซื้อประมาณนั้นนะครับผมนะฮะถ้าเหรียญเดียวก็300ถึง 1,000 บาทนะถ้าเป็นเหรียญ25 ตังค์ก็ประมาณ100ถึง500 บาทตามสภาพความสวยงามนะฮะถ้าเกิดขายแพ็คคู่นะฮะราคาก็จะอัพเกรดขึ้นไปฮะได้สูงกว่าเดิมนะครับ นี่ก็เป็นการพาเพื่อนๆมาชมกับความจริงมากกว่านะครับผมฮะดีกว่าไป โดนหลายๆแหล่งนะที่หลอกกันมาว่าเหรียญนั้นเท่านั้นเท่านี้จริงๆแล้วมันมีสักกี่เหรียญกันแน่ฮะอย่างกรณีเหรียญที่รับซื้อเป็นแสนๆก็ส่วนมากจะเป็นเหรียญตัวอย่าง เหรียญราคาแพงมันก็มีอยู่2กรณีด้วยกันนะครับผมนะฮะ2กรณีก็คือ2กรณีหลักก็คือ1แหละ ผลิตมาน้อยฮะ แต่ด้วยความที่ผลิตมาน้อยมันไม่มีอะไรชี้แจงได้ว่ามันน้อยจริงหรือเปล่า อย่างเหรียญ10 บาทที่ผมกล่าวมาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับผมนะฮะเหรียญ10 บาทที่บอกผลิตมา100เหรียญมีราคาถึงหลายแสนบาท ถามจริงกันจริงๆแล้วมันมีกี่เหรียญกันแน่ ถ้าเกิดว่า มันมีไม่เกิน100เหรียญล่ะ มันเคยมีข่าวว่าเหรียญ10 บาทปี33นี้นะครับผมนะฮะมันเคยมีข่าวว่าผลิตมามากนะ แล้วจริงๆแล้วมันคืออะไร ก็มีข่าวปะปนกันมา หลายๆอย่างนะทางกระทรวงการคลังทางกรมการคลังก็ออกมาให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วผลิตมามากกว่านั้น จริงๆแล้วมันคืออะไรนี่คือคำถามที่ดีนะ แล้วถ้าเกิดมีการซื้อขาย เปลี่ยนมือกันผ่านไป ซื้อเข้ามา 500,000 แล้วอนาคตถ้าเกิดมีคนผุดขึ้นมาเพราะกระแสมันดังก็เลยไม่โปรโมตตัวออกมาว่าตัวเองก็มี ถ้าเกิด อยู่ดีๆกระแสมันมาแบบมีล้านเหรียญอย่างเงี้ย คนซื้อมามันไม่เจ๊งกันหรือไงนะ ก็เป็นเรื่องราวที่แปลกนะครับผมก็ชี้แจงกันไม่ได้ มาถึงกรณีที่2นะครับผมนะที่ทำให้เหรียญมีราคาแพงแน่นอนแหละ เหรียญนั้นก็ มันก็เชื่อมโยงกับการที่ผลิตมาน้อยนะแต่แน่นอนก็คือการผลิตมาน้อยคือ เมื่อสัก50ปี60ปีที่แล้วคือเหรียญตัวอย่างเนี่ยเป็นต้นแบบของเหรียญตัวอย่างแล้วใครที่มีไว้ครอบครอง ผมไม่มีแน่ๆแหละ คนดังหลายๆคนไม่มีแน่ๆแหละเซียนหลายๆคนไม่มีแน่ๆเพราะว่าเซียนก็ยังตามหากันอยู่เซียนที่มีชื่อเสียงอ่ะคนที่สะสมเหรียญมีร้านขายเหรียญของตัวเองมีชื่อเสียงยังไม่มีเลย แล้วเหรียญตัวอย่างที่ว่ามันจะไปตกอยู่กับใคร ต่อให้ถึงมีจริงก็ไม่แน่ก็อาจจะตีบอกว่ามีเป็นของปลอมมั่งแหละผลิตขึ้นมามั่งแหละมันก็อันนี้ก็เข้าใจนะว่าการผลิตเหรียญขึ้นมามันก็คงเป็นแค่ มันก็ต้องทำเป็นเหรียญตัวอย่างขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะเกิดการทำจริงขึ้นมามันก็ต้องมีเหรียญตัวอย่างมาก่อนนะฮะ แล้วกรณีเหรียญตัวอย่างฮะเขาจะปล่อยให้หลุดรอดออกมาได้ยังไงฮะ หรือว่าทางร้านเกิดการปั่นกระแส เกิดการปั่นกระแสเพื่อโปรโมทร้านตัวเองว่าร้านนี้รับซื้อจริงแต่จริงๆมีคนไปขายบ้างหรือเปล่าแน่นอนอาจจะมีแล้วผมถามเนี่ยเขาได้มาจากไหน เพราะว่าเหรียญพวกนี้เท่าที่รู้มานี่คือเขายังไม่ปล่อยหลุดออกมานะพวกเหรียญตัวอย่างต่างๆนะครับ มันจะไม่เหมือนแบงก์ก็คือว่าจะปล่อยออกมาให้ประชาชนนะ ออกไปแลกนะฮะมาเก็บสะสมไว้แต่นี่เป็นเหรียญนะเมื่อสมัย 50-60 ปีที่แล้วคงไม่มีใครคิดได้ถึงว่า จะต้องเอามาแจกจ่ายให้ประชาชน ได้ซื้อได้จองไปเก็บไว้ก็คงไม่ต้องก็คงคิดไม่ได้ขนาดนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่พอสมควรนะเพราะไม่มีใครให้ความรู้ที่แท้จริงได้กับราคาเหรียญ ราคาเหรียญมันมีแต่ว่าของมันไม่มีนะที่สำคัญนะ แต่ที่ผมสงสัยก็คืออย่างเหรียญหลายๆเหรียญที่มันเป็นเหรียญตัวอย่างที่ผมให้ราคาไปว่าร้านนู้นร้านนี้รับซื้อนะเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกมีก็แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่เหรียญเดียว2เหรียญมันก็ต้องมีเยอะกว่านั้นนะ นี่ก็เป็นความที่ผมงงเหมือนกันนะหรือว่าเพื่อนๆอาจจะ ไม่เข้าใจกับว่าเหรียญตัวอย่างกับเหรียญปกติที่มีหมุนเวียนในสมัยก่อนมันเหมือนกันนะ ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดนะมีเหรียญ2เหรียญจริงฮะ อันนี้ก็เข้าใจ แต่ทำไมเพื่อนๆบอกว่าผมก็มีอย่างเงี้ยมันก็งงไง หรือว่าเพื่อนๆไม่ได้ศึกษายังไง ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะมาสะสมเหรียญที่เรายังพอหาเก็บได้นะครับผมนะฮะหรือเหรียญที่มีในสมัยก่อนนะที่สร้างมาเยอะๆแต่ว่า ในเมื่อเวลาผ่านไปอะไรมันก็เริ่มซาซาลงนะฮะราคามันก็เริ่มขยับขึ้นอาจจะไม่กี่ร้อยบาทอาจจะไม่กี่พันบาทแต่ผมว่ามันมีราคาแน่ๆแหละถ้าเกิดมันอยู่ในสภาพที่สวยงามนะ อย่างเหรียญสักเหรียญมี ระยะเวลา100 ปี อย่างน้อยๆมันก็ต้องได้หลักพันนะฮะ มันได้แน่ๆไงครับเพราะมันมีจำนวนเยอะแต่เนื่องด้วยถูกเก็บคืนเวียนคืนไปอาจจะเหลือไม่กี่เหรียญก็ทำให้มันมีราคาก็แนะนำให้เพื่อนๆมาเก็บเหรียญเก่าๆที่มันมีเยอะอยู่นะฮะก็แนะนำให้เก็บแบบนี้ดีกว่านะครับดีกว่าไปมุ่งหลงกับเหรียญอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีตัวตนนะ ใครมีก็ดีแต่ก็ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าบางคนไม่รู้มีจริงหรือเปล่าก็บอกมีมันก็เป็นเรื่องที่ตลกนะครับผม ครับผมแล้วก็มาต่อเหรียญต่อมาคือเหรียญกาญจนาภิเษกนะปี39นะครับผมนะฮะ ก็ เป็นเหรียญ2บาทนะและเหรียญ5บาทก็เปิดรับซื้อคู่นี้มี2บาทกับ5บาทก็ทางเพจก็เปิดรับซื้อนะ คู่ละ 30,000 บาทถึง 50,000 บาทนะฮะ ก็เป็นเหรียญขัดเงานะครับเพื่อนครับเป็นเหรียญขัดเงา เหรียญพื้นหลังจะดำๆตามรูปนะครับผมก็ลองศึกษาดูนะฮะเหรียญชนิดขัดเงานะฮะราคา2บาทและ5บาทนะฮะเหรียญปกติสีเงินนะครับผมนะฮะไม่เอาทางร้านก็บอกว่าไม่เอาไม่รับซื้อไม่ต้องการนะ ถ้าหากใครมีเป็นเหรียญขัดเงาแบบนี้นะครับผมนะฮะจะออกดำๆหน่อยนะ ใครมีเหรียญ2บาทและเหรียญ5บาทนะฮะทางเพจ ทางร้านเหรียญก็รับซื้อนะเหรียญกาญจนาภิเษกก็รับซื้อในคู่ละ 30,000 บาทถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะ อย่างเหรียญกาญจนาภิเษกก็มีกระแสมายาวนานเหรียญพระเศียรกลับพระเศียรเอียงหลายๆทั้งปวงเหรียญ10บาทนะครับ แล้วก็มีอีกหลายกระแสที่บอกว่ารับซื้อเหรียญเป็นหมื่นเป็นแสนนะก็มาชี้แจงกันตรงนี้ผมจะพูดตรงนี้นะครับก็คือเหรียญที่มีราคาก็มุ่งเน้นไปที่แน่นอนนะเหรียญขัดเงา เพราะว่าเขาได้มาเขาไปจับจองมา ตามที่เขาเปิดแรกนะก็ ราคาสูงแล้วนะครับผม ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาได้ราคาถึง 30,000 บาทถึง 50,000 บาทนะฮะ แล้วกรณีอย่างเหรียญที่ผิดปกตินะฮะ เหรียญกาญจนาภิเษกนะฮะก็คือเหรียญที่ระลึกโดยทั่วไปก็คือเหรียญที่ระลึกนะครับผมนะฮะแต่เนื่องด้วยผลิตมาเยอะ ก็เลยถูกมาใช้จ่ายนะฮะ จะสังเกตง่ายๆก็คือเหรียญที่ระลึกนะฮะในเมื่อเราพลิก กลับกันนะฮะพลิกมาอีกฝั่งนึงมันก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะ ในกรณีที่เหรียญพระเศียรเอียงเหรียญพระเศียรกลับทั้งหลายก็คือการทำขึ้นมาผิดมันทำให้เป็นบ่อเกิดของราคานะฮะก็ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ และที่ยังมีราคาถึง 30,000 ถึง 50,000 บาทนี้มันก็เป็นเหรียญพิเศษนะครับผมนะฮะก็เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะเป็นเนื้อทองเป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับรูปลักษณ์ก็จะออกดูดำๆหน่อยนะฮะก็จะไม่เหมือนเหรียญปกติทั่วไปซึ่งออกเป็นสีเงินๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าเหรียญชนิดอื่นๆนะฮะอย่างเหรียญหมุนเวียนที่มีหมุนเวียนอยู่อย่างเหรียญบาทนะฮะเหรียญ2บาทเหรียญ 5 บาทเหรียญ10 บาทนะกาญจนาภิเษกจะมีราคาไหมอันนี้ก็ยอมรับว่าเก็บไปเรื่อยๆมันก็มีแต่ว่า ราคามันจะไม่พุ่งเหมือนเหรียญพวกนี้ครับเหรียญพวกนี้มันเป็นเหรียญที่คน ซื้อมาเพื่อเก็บนะฮะอย่างเหรียญที่มีหมุนเวียนเขาก็ใครก็มี ถามว่ามันจะมีราคาในอนาคตมันก็มีแน่นอนแหละนะฮะ เก็บไว้สัก 20-30 ปีอาจจะมีสัก100นะฮะมันก็มีแน่ๆมันก็คือช่องทางที่ดีมากกว่าเราเก็บเหรียญแบบนั้น มันโกงเราไม่ได้อะไม่มีใครโกงเราได้ ไม่มีใครบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวอย่างก็เราเคยเห็นมันเป็นเหรียญตัวอย่างได้ไงอย่างเงี้ย ผมว่ามันสิ่งที่ดีมากกว่าเห็นเงินน้อยๆดีกว่าเห็นเงินเยอะๆที่มันไม่มีตัวตน นะครับ ทางเพจก็ได้มาทำความเข้าใจกับเหรียญกาญจนาทั้งหลายนะฮะอย่างเหรียญ10 บาทนะก็ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกปี39ก็ทางเพจก็รับซื้อเหรียญละ10 บาทนะฮะไม่ใช่เหรียญละ8 บาทนะฮะ เพื่อที่จะขายออกไป12 บาทถ้าเกิดมีใครมาซื้อเขาก็จะขาย12 บาทนะฮะ รับซื้อขั้นต่ำนะฮะ100 เหรียญนะฮะ ก็เอาง่ายๆก็คือเบื่อคนที่เข้าไปถามนะครับผมนะหลายๆคนที่ไม่เคยศึกษาไม่เข้าใจว่าเหรียญแปลกประหลาดเป็นยังไงนะก็ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆคือเหรียญแปลกประหลาดที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือเหรียญพระเศียรกลับเหรียญพระเศียรเอียง ในกรณีที่เป็นเหรียญ ไอ้นี่กาญจนาปี39นี้ ไม่ว่าจะผลิตที่ไหนก็ตามมาผลิตที่โรงกษาปณ์รังสิตหรือโรงกษาปณ์ที่อิตาลีนะฮะ ไม่ว่าจะในกรณีใดคุณมีค่าแค่10 บาทนะตอนนี้ก็คือมันยังมีหมุนเวียนอยู่ก็เลยได้ราคาแค่นั้นแต่หากมองในมุมกลับกันนะหากอนาคตไกลนะฮะ อีกสัก 30-40 ปีอาจจะมีราคาเป็น100 บาทก็เป็นได้นะอย่างหลายๆเหรียญนะเหรียญรัชกาลที่7ยังมีราคาแค่300-500 บาทถ้าใครเก็บแบบไม่คิดอะไรมันก็มีราคาละครับเพื่อนๆครับ ก็ทำความเข้าใจกับเหรียญเหล่านี้นะครับผมนะฮะเหรียญกระสาบ ที่เรายังใช้หมุนเวียนกันอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตามถ้าไม่เกิดไม่มีความผิดเพี้ยนไม่มีความผิดปกติมันก็ไม่มีราคาหรอกครับ เพราะมันยังมีหมุนเวียนกันอยู่ทั่วๆไปนะ ก็อย่างเหรียญนี้ทางเพจก็เปิดรับซื้อเหรียญช้างชนิดราคา1 บาทตั้งแต่ปี 2461 นะ นี่เขาเก็บมานานกว่า100 ปีพอดีนะ ปีนี้ก็ปี 2560 นะครับก็ 99 ปีแล้วขนาด 99 ปียังรับซื้อแค่ 1,000 บาทถึง 3,000 บาทเท่านั้นนี่คือเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ มีการผลิตขึ้นมาเยอะถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีราคาขนาดนี้ก็ต้องเก็บนั่นแหละครับหลักร้อยปีแล้วใครไม่คิดอะไรมันก็มีแน่ๆแหละราคา ก็เก็บให้ลูกให้หลานไปนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะฮะครั้งหนึ่งนั้นได้เกิดมา นี่ก็เป็นเหรียญช้างนะฮะสร้างมากว่า 99 ปีพอดีนะครับผมก็รับซื้อในราคา 1,000 ถึง 3,000 บาท ก็ชี้แจงกับเพื่อนนิดนึงนะครับผมนะฮะผมก็เข้าไปดูทางเพจนี้มาฮะรับซื้อเหรียญรัชกาลที่ 9 ให้ราคาสูงผมว่ามันก็เป็นราคาที่อ้างอิงได้นะ ฮะมันก็คือมีราคาเป็นเกณฑ์นะสมมติว่าเขาตั้งไว้ 1,000 ถึง 3,000 เนี่ยคือมันจะไม่หลุดไปกว่านี้นึกออกไหมครับต่อให้เหรียญมันเก่าไปกว่านี้มันก็จะไม่หลุดไปกว่านี้ทำไมถึงมีราคาทำไมถึงไม่หลุดไปกว่านี้ก็เพราะว่า มันเป็นเหรียญเก่าอ่ะมีอายุกว่า100 ปีอ่ะมันยากที่จะราคาต่ำกว่านี้นะครับ ก็มีอีกหลายเหรียญนะครับผมอันนี้ผมก็ได้มา สักนิดนึงนะฮะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันว่าเขารับซื้อจริงนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามมันเข้ามา ราคาเหรียญนี้เท่าไหร่ก็ถามมันเข้ามาได้เรื่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะไปตอบนะฮะ เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอไปตอบคำถามกันแล้วกันนะก็รับความจริงให้ได้นะครับบางเหรียญมันก็ไม่มีราคาจริงๆเพื่อนๆก็จะไม่ค่อยเข้าใจผมเท่าไหร่ทำไมตอบมาน้อยจังนะไหนเขาบอกว่ารับซื้อกันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย จริงๆมันไม่มีหรอกครับเพื่อนๆครับเหรียญเป็นแสนก็คือเหมือนที่ผมเคยบอกเป็นเหรียญตัวอย่าง เป็นเหรียญที่ผลิตมาน้อยจริงนะฮะ เอาเรามาต่อกันอีกสักหน่อยครับผมนะฮะ ก็ทางเพจนี้ก็ดีนะเปิดรับซื้อเหรียญอะไรก็จะมาโพสต์กันนะฮะนี่ก็เป็นเหรียญนะก็บอกว่าเปิดรับซื้อเหรียญช้างนะฮะชนิดราคา1 บาท ของรัชกาลที่6นะครับผมนะฮะปีพ.ศ. 2457นะมา100 กว่าปีที่แล้วนะ103 ปีก็รับซื้อในราคา 1,000 บาทนะครับผมนะฮะส่วนปี 2458 2459ฮะรวมไปถึง 2460ฮะก็รับซื้อตั้งแต่ราคา100 บาทถึง 500 บาทนะครับ ส่วนเหรียญสลึงนะฮะชนิดแบบเดียวกันนะทางร้านก็บอกว่ามันยังไม่ได้รับซื้อนะครับใครที่อยากขายก็ทักแชทไปได้นะครับผมก็บอกว่าเปิดรับแล้วเอาเป็นว่าใครที่มีอยู่สนใจก็ลองเข้าไปสอบถามดูได้ฮะ ทางเพจรับซื้อเหรียญรัชกาลที่9ให้ราคาสูงนะครับ ก็ขอบคุณรูปภาพสวยๆนะครับเนี่ยที่ได้หยิบมาแชร์ให้เพื่อนได้รับชมกันนะฮะ ก็อีกสักเหรียญครับผมนะฮะ การเปิดรับซื้อเหรียญที่เราหยิบมาให้ชมกันนะครับผมและยังมีอีกมากมายนะครับผมนะก็ลองเข้าไปชมกันได้นี่ผมเอายกตัวอย่างกันนะส่วนราคาเหรียญนี้เพื่อนๆสงสัยกันก็ผมก็จะ เข้าไปตอบแล้วกันนะครับผมก็จะตอบทำคลิปวิดีโอขึ้นมาตอบนี่แหละก็ติดตามดูกัน อีกสักเหรียญก็คือครับก็คือเหรียญขัดเงาฮะเหรียญขัดเงาถ้าเราเรียกกันภาษาชาวบ้านคือเหรียญพระเทพขัดเงาฮะที่ราคา600 บาทฮะ วาระตามแบบรูปนี้นะครับผมนะฮะน่าจะสำเร็จการศึกษานะครับ ก็รับซื้อราคาเหรียญละ 20,000 บาทนะครับ ก็ทางเพจก็ย้ำมาต้องเป็นขัดเงาเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญนะฮะ ก็ได้บอกว่ารับซื้อแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับมาก่อนก็ซื้อก่อนนะฮะ อาจจะเป็นเพราะฮะต้องการแค่เหรียญเดียวเท่านั้นต้องการแค่ว่า เก็บสะสมไว้เพื่อเป็นสิริมงคลเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญขัดเงาฮะชนิดราคา600 บาทที่มีราคานะครับเพื่อนครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยเกี่ยวกับทำไมชนิดราคาหน้าเหรียญเป็น500 600 บาทเป็น 1,000 บาท 1,600 บาทอย่างเงี้ย สงสัยว่าทำไมเหรียญชนิดราคาพวกนี้จะสร้างมาเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ไม่ได้มีให้หมุนเวียนตามระบบเศรษฐกิจนะฮะราคาแลกซื้อฮะจากโรงกษาปนะฮะก็จะสูงกว่าเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ขนาดเหรียญทั่วๆไปนะฮะที่มีการผลิตขึ้นมาใหม่นะฮะเราก็สามารถแลกได้ในราคาหน้าเหรียญนะฮะแต่นี่ก็อาจจะถูกอัปเดตราคาไม่ใช่600 บาทแน่นอนนะครับผมอาจจะสูงกว่านั้นหรือไม่ราคาก็อาจจะพุ่งไปถึง2เท่าฮะอาจจะถึง 1,200 บาทนะครับ เอาละครับก็พอได้แล้วนะฮะก็เอาไว้ ชมกันต่อในโอกาสต่อๆไปนี่ก็เป็นการหยิบเรื่องราวนะฮะมาแชร์ต่อกันมาทำความเข้าใจกับเหรียญกษาปณ์ต่างๆนะครับผม ที่มีการซื้อขายกันนะฮะรวมไปถึงการพูดคุยเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเหรียญมันมีจริงหรือเปล่านะฮะก็ลองติดตามดู ใครที่ชอบชมนะเรื่องราวแบบนี้นะครับผมนะฮะหรือว่าใครที่มีเหรียญอยู่แล้วนะฮะอยากจะขายนะครับผมก็ลองสอบถามเรื่องราคาเข้ามาได้นะครับผมนะฮะ นี่ผมก็ไม่เคยทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะคือการพูดไปเรื่อยๆนะใครที่สนใจเรื่องราวแบบนี้ก็ติดตามดูกันได้นะครับผม ที่สำคัญจะได้ไม่พลาดกับโอกาสใหม่ๆนะฮะที่ติดตามผมก็ลองกด Subscribe ฮะหรือไม่ก็กดปุ่มติดตามนะครับ ก็จะมีโอกาสก็จะมาพูดคุยกันนะครับผมนะฮะกับความเป็นไปได้ของการซื้อขายนี่คือราคาอ้างอิงนะฮะ ที่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นและมีการรับซื้ออย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณรูปภาพนะฮะภาพสวยๆจากเพจรับซื้อเหรียญนะฮะร9ให้ราคาสูงก็ขอบคุณมากๆฮะเนื้อหาทั้งหมดนี้ครับผมนะฮะก็ขอบคุณนะฮะเช่นกันครับขอบคุณทางเพจเดิมฮะรับซื้อเหรียญรัชกาลที่9ให้ราคาสูงนะฮะใครที่สนใจเรื่องราคาเหรียญต่างๆนะครับผมมีการรับซื้อกันกี่บาทแล้วฮะใครที่สนใจเรื่อง เหรียญนั้นเหรียญนี้ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือธนบัตรนะฮะก็จะมา ฟังผมพูดคุยแบบนี้นะเพื่อมาชี้แจงความจริงกับเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วมันเป็นมากันยังไงนะครับ เอาละครับผมนะฮะเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามกันตลอดมาที่ให้การรับชมรับฟังนะครับ ใครชอบก็ถูกใจฮะ ก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับหรือสงสัยอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะฮะ ก็คงไม่มีเวลาจะไปตอบข้อความนะครับผมนะฮะในไปตอบต่อเพื่อนๆนะครับผมนะตามใต้คลิปต่างๆแต่ก็จะ มีโอกาสก็จะทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับผมไปตอบคำถามผ่านคลิปวิดีโอก็คือให้หลายๆคนนะฮะรับรู้รับชมด้วยนะฮะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นนะฮะเหรียญบาทนะฮะปีนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมจะทำคลิปวิดีโอขึ้นมาไปตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะเผื่อมีคนอยากรู้ว่าปีนี้ปีเดียวกันราคาเท่าไหร่กันอย่างนี้นะครับ เอาละครับผมนะฮะก็ยืดเยื้อมานานพอสมควรนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับนะฮะติดอ่างนิดนึงครับผม ก็ เจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปสวัสดีครับ